สวัสดีครับลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนครับ
ก็ว่าจะมาดูดงดูเวฟผ่อนทงผ่อนถูกถูกจริงเปล่า
อ๋อถ้าเป็นวงเป็นเวฟก็จะมีส่งมีสีตามนี้นะสีดงสีแดงสีดำสีเดิมพี่ชอบขนาดไหนอะ
ก็พี่ชอบมากอะเข้าใจป่ะพี่ชอบมากอะ
คือผมก็รู้ว่าพี่ชอบมากพี่ชอบขนาดไหนอะ
ก็บอกแล้วว่าก็ชอบมงชอบมากเองนี่มันไม่เข้าใจเลยเองนี่นะ
คือผมก็รู้ว่าพี่ชอบมากแต่ว่าพี่ชอบขนาดไหน
เอาไอ้น้องนี่พี่ก็บอกพี่ชอบมงชอบมากเองไม่เข้าใจพี่แล้ววะ
คืองี้พี่เวฟอะมันมี110กับ125ไงผมก็อยากรู้ว่าพี่ชอบขนาดไหน
เอาฮัลโหลแม่ที่พนักงานเข้าเขาบอกว่ามันไอ้วงไอ้เวฟมันมีลายสองลายสีนะแม่จะเอาสีไหนเนี่ยโอ้ เองก็ไม่บอกให้มันลงองค์ละเอียดโอ้เวฟมันมีหลายรุ่นเลยโอ้อย่างงี้พี่ไม่เอามาแล้วเวฟอะ
เอาแล้วพี่จะองค์จะเอารุ่นไหนล่ะครับ
ว่าแต่รู้ลงรู้เรื่องพี่ไม่เอาไม่เอาแล้ววงเวฟพี่เอาคันนี้ดีกว่า
อ๋อ พี่จะสนใจ CBR ก็ไม่บอกคันนี้มัน CBR 250นะมาจากเจปงเจแปนเลยนะแถมที่สำคัญนะมีส่วนลด7 มุก 70,000เลยนะ
โอ้ของโอเคเลยโอ้โหพวกเอาคันนี้เลยนะมีส่วนลดให้7 โมง 70,000เลยนะเอา
แล้วงี้พี่จะจองไว้เลยไหมครับ
ยังไอ้น้องเดี๋ยวรอเงินพี่ออกก่อนนะ
อ๋อแล้วประมาณวันไหนล่ะครับ
ไม่วันที่1เขาวันที่16แหละไอ้น้อง